ไอ้ระเบิดเขมรเนี่ยเขมรจงใจเบี่ยงเบนแน่ นะครับเพราะว่าเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยตอนนี้เป็นเรื่องที่โลกถล่มฮุนเซนอยู่ฮุนเซนไปไหนโลกก็รังเกียจนะครับแล้วเครือข่ายฮุนเซนทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ถูกโลกปิดล้อม
อืม ค่ะ
ถูกอายัดทรัพย์สินนะครับ1 ล้านล้านแล้วนะครับที่ทั้งโลกยึดเนี่ยนะครับ
เออเยอะนะ
คือเงินสกปรกที่ยึดได้1 ล้านล้านแล้วเนี่ยวันนี้ทั้งโลกตีกรอบฮุนเซนแล้วด้วยเรื่องสแกมเมอร์เพราะฉะนั้นเมื่อมีการตีกรอบฮุนเซนเรื่องสแกมเมอร์สแกมเมอร์เป็นฐานที่มาของเงินฮุนเซนเป็นฐานที่มาของรายได้ที่ฮุนเซนเอาไปซื้ออาวุธให้พวกแก๊ง
ค่ะ ค่ะ
BHQ นะครับอาวุธโดรนต่างๆทั้งหลายที่มันพัฒนามากเนี่ยมันไม่ได้เป็นงบทหารกัมพูชาปกติมันเป็นงบที่มาจากงบพิเศษฮุนเซนมาจากแก๊งสแกมเมอร์เพราะฉะนั้นฮุนเซนมันต้องการให้เรื่องสแกมเมอร์อยู่ต่อเรื่องสแกมเมอร์จึงเป็นเรื่องที่หัวเด็ดตีนขาดฮุนเซนไม่ยอมรับว่ามี
อื ม อืม
นั้นไอ้ข้อตกลงที่มันเป็นเรื่องพูดเรื่องปราบสแกมเมอร์เนี่ยฮุนเซนไม่อยากทำไม่อยากยอมรับเซ็นข้อตกลง4ข้อปุ๊บแปลว่ายอมรับว่าฮุนเซนมีเรื่องสแกมเมอร์กัมพูชามีเรื่องสแกมเมอร์ฮุนเซนต้องการฉีกข้อตกลงแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
ครับดังนั้นไอ้เรื่องข้อตกลงเนี่ยผมว่าต้องแยก2เรื่องนะครับหนึ่งก็คือเรื่องกัมพูชาลุกลานไทยกัมพูชาทำลายประเทศไทยเนี่ยเราต้องตอบโต้นะครับเพราะตอนนี้กัมพูชาวางทุ่นระเบิดในประเทศไทยเป็นทุ่นระเบิดใหม่มีเงื่อนไขให้ไทยตอบโต้แล้ว
ค่ะ
เพราะการวางทุ่นระเบิดมันคือการยิงมันเปรียบเป็นการยิงวันนี้เราตอบโต้ได้นะแต่ข้อตกลงผมยังคิดอย่างนี้ว่าอย่าเพิ่งไปฉีกบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมีข้อตก
ค่ะ ไม่ฉีกเขาเป็นแค่ยุติก่อน
ใช่ใช่เพราะตอนนี้บางคนนะครับมีกระแสว่าต้องไปชมไปฉีกผมต้องย้ำอย่างนี้ว่าข้อตกลงที่ฮุนเซนละเมิดเนี่ยนะครับมันแปลว่าฮุนเซนเป็นคนเลว
ค่ะ
ใช่ไหมครับข้อตกลงเนี่ยนะครับลงนาม4ฝ่ายอาเซียนเราปฏิเสธอาเซียนไม่ได้อเมริกาเนี่ยคนไทยไม่ค่อยชอบอเมริกาแต่อย่าลืมว่าในแง่การเมืองประเทศอเมริกาเป็นหนึ่งในคณะมนตรีความมั่นคง
ค่ะ
สหประชาชาติคณะมนตรีความมั่นคงสหประชาชาติคือกลไกที่ฮุนเซนต้องการลากเรื่องสงครามไทยกัมพูชาเข้าไป
ค่ะ
ดังนั้นเมื่ออเมริกามาอยู่ในข้อตกลงนี้เนี่ยนะครับการที่ฮุนเซนจะลากเรื่องนี้เข้าคณะมนตรีความมั่นคงมันยากแล้วโดยปริยายและอย่าลืมว่าอเมริกาเขามีพันธมิตรของเขาคืออังกฤษฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเราได้อเมริกามานะครับก็แปลว่าอังกฤษฝรั่งเศสเนี่ยถ้าฮุนเซนจะลากเรื่องนี้เข้าคณะมนตรีความมั่นคงเนี่ยปิดประตูเหลือแค่จีนกับรัสเซียจะเข้าข้างฮุนเซนหรือเปล่า
ค่ะ
ดังนั้นข้อตกลงเนี่ยนะครับการที่ฮุนเซนละเมิดนะครับไม่ได้แปลว่าเราต้องไปฉีกข้อตกลงนะแปลว่าเราต้องยิ่งบอกแล้วว่าฮุนเซนเนี่ยเป็นคนขอโทษนะครับเฮงซวย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ